สวัสดีครับผม นี่ก็ ไม่มีอะไรหรอก <laughs> อยากลองเล่นเกมดู และเกมที่เราจะลองเล่น นั่นก็คือเกม ที่ทุกคนก็น่าจะรู้จัก นั่นก็คือเกมที่มันเป็นนอนๆนะ พอแล้วพอเราไม่เล่นแล้วไม่เล่นละ ไม่ถึงไม่ใช่ไม่เล่นมุกนะไม่เล่นเกมนี่ละหยอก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  คือเกมเราก็จะเล่น ไม่ใช่เกมเราก็จะเล่นดิ เราก็จะเล่นเกม Worm Zone มันมี .io ใช่ไหม <laughs> Worm Zone เรียกง่ายคือ Worm Zone ไอเกมหนอน เกมนี้มันก็จะคล้ายๆกับ Slither.io นั่นเอง ก็ อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง ก็ต้องลองเล่นอ่ะ โอเค เป้าหมายของเราก็คือ 100,000 แต้มเท่านั้น แค่ 100,000 แต้มมันยากสำหรับเรานะ เอ้ย เอาพูดง่ายๆคือมันยากสำหรับกูอะกูบอกว่ากูมันยากอะ เดี๋ยวจะลองดูให้ จะลองดูไป โอ้เริ่มต้นกูจะอยู่ขอบซะแล้ว เอเอบวก5จ้ะเอ้ยคูณ5พูดผิด เอเอจะไปไหนเอ่ย เอ้ยเปิดแมปกว้างไอ้นี่มันบวกไม่ใช่บวกสิคูณ5คูณ5อีกแล้วจ้า เอ๊ะ เอามีคนตายมีคนตาย รอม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  ฮันแน่ ตาแรกกูก็ได้แค่25,000เองได้ที่8เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยเปิดแมปเปิดแมปเอ้ยสวย เอาจริงๆนะไม่ค่อยได้เล่นเกมเนี้ยไม่ค่อยเซียนเลย จะไปเซียนพวกเกมรถแข่งเกมแบบ ฟุตบอลเกมกีฬาอะไรแบบนี้ เกมแนวนี้เพิ่งมาหัดเล่น ไม่รู้ว่า จะเล่นได้เท่าไหร่เล่นได้สูงสุด500,000กว่า เอาเดี๋ยวจะโชว์คะแนนให้ดู นี่แหละคะแนนกู โอ้โห เอา แป๊บเดียวเอา2ตัว2ตัวคูณ5ยังอยู่รอมรอมรอมโอ้โหคูณ5หมดละ เอามันได้จวดว่ะมันได้จวดมันได้จวดโอ้โห very good very good มากเลย เอาใหม่ไม่เป็นไรเริ่มต้นใหม่ เฮ้ย30,000ละ30,000ละเอาคะแนนมารวมกันได้ไหมเนี่ย <laughs> โอ้โห เอามันได้เปิดแมปมันแย่งเปิดแมปเราเราก็ตาย <laughs> อะไรเนี่ย เล่น safe safe เนี่ยจะเล่น safe แล้วจะเล่น safe แล้ว โอเคเราเนี่ยตัวเนี้ยเรายังงงอ่ะ งงมากเลย เฮ้ยมันคือตัวอะไรวะคืองงมาก เอา คะแนนน้อยนิดก็ได้ เฮ้ย คนตายใหม่ๆคนตายใหม่ๆ คนตายใหม่ๆคนตายใหม่ๆ ดินแดนแห่งนี้อ้าวมีคนตายมีคนตาย บีบบีบ แล้วก็เก็บเปิดแมป ไปละ เก็บเอ้า ชิว ฆ่าได้ไง ผมก็งงอ้อมละเก็บแม่เหล็กก่อนเฮ้ยเฮ้ยนายนาย นายเราว่าจะไม่เอานายละเราว่าจะไม่เอานายละโอ้ยจ้า ตื่นตกใจตกใจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราเห็นเป้าหมายหลักเราละ นี่คือ พี่เบิ้ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คูณห้าคูณห้า มีละเอ้ยไม่ คนตายคนตาย คนตาย อ้อมก่อน เราต้องรอด ตัวใหญ่ไม่หวังละ ขอตัวเล็กไว้ก่อน ไม่ มันมาดักเราอ่ะโอ้โหได้40,000ละจะ50,000แล้วจะครึ่งทางแล้วจะครึ่งทางแล้วจะครึ่งทางแล้ว มา เริ่มใหม่อีกแล้วโอ้ เรื่อยๆเรื่อยๆ อ้าว อ่ะต่อกันดีกว่า ตอนนี้ฮะเรา มาฆ่า เราเกิดมาฆ่าเกิดใหม่ <laughs> เมื่อกี้ที่หยุดไปก็พ่อกับแม่มาไม่มีหรอก อยู่เฉยๆ ตื้อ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  อ่ะ ฟิปได้ไง อ๋อ ลืมไปเดี๋ยว เสียงพัดลมเข้า กลัว นี่มันคูณ5
มาล่ำไปลูก
มาแล้วมาแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
ว่าหอน ไปอาบน้ำจักหน่อยให้อาบน้ำห้อน
ไว้วีไว้วุ้นเส้นบ่แม่นบ่ ไว้ปรุงสำเร็จ ปรุงสุก ปรุงรส
ที่ผมว่า ผมบอกแล้วห้องควรบ่บ่าบ่บ่า
มันก็เป็นแต่แซ่บแต่ว่าเส้น
80,000แล้ว80,000แล้ว จะชนกูตายละสิ โดนละสิ
กะละแม แม่กะละแม
เอาลงทุนฆ่าตัวตาย เออรักดี หาที่รักดี70,000 80,000 90,000แล้ว90,000แล้ว เฮ้ยแสนละแสนละแสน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 200,000แล้ว200,000แล้วจ้า ผ่านไม่ได้ผ่านไม่ได้ <laughs> ไอตัวเนี้ยน่าจะ500,000 200,000แล้ว200,000แล้ว ไปเป้าหมายใหม่
อ้าวถ้าจะให้ดีรออีกสักหน่อยนะคะ ของ Banlang จะรับประทานแบบไหน มาม่าเผ็ดเนี่ยจะกินแบบไหน
เดี๋ยวค่อยกิน
ป๊าด สิมากินอันทั้งบักม่วงทั้งบักอันนี้มันได้บ่ยัง เอาอยู่บ่มาม่าเอาผัด
เรียบร้อย บ๊ายบาย <laughs> ได้สักที100,000
สักหน่อย
โอ้ได้160,000ตอนนั้นได้200,000กว่า
กินส้มตำก็ได้ตือ
ไม่น่าเด้งเลย โอเค อย่างก็ ดูตอนต่อไปบางทีอาจจะทำให้มันจบ200,000กว่าก็ได้ ไปแล้ว บ๊ายบาย